สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผม สาวทำรั่นเดอะซาวกับพวกเพื่อนๆของผมนะครับ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องสยองขวัญกันครับ และ ขอ เรียนเชิญนะครับ กับแขกผู้มีเกียรติทั้งสามท่านนะครับ มาจากชื่ออะไรบ้างครับพี่เมีย
ชื่อ
เขียน
อ้ำขยันซอย
อ่า
เว้ย
นะครับ
นี่
อ่า
ชื่อแบงค์ครับ
อ่า อืม
ชื่อเวียครับ
อ่า มาจากที่ไหนนะครับ
มาจากช่องครับ
เอาไม่ ไม่ถามนี่เหรอไม่ถาม
นี่เนี่ยอ่าอ่างั้นถามอ่ะชื่ออะไรครับ
เขาเป็นใคร
ชื่อเฟิร์สค่ะ
อ่าชื่ออะไร
ฮะ
ชื่อมาร์ตินครับ
ผมชื่อหลินนะครับ อ่า อ่า พวกคุณมาจากช่องอะไรนะครับ
ช่อง ดูใน TikTok ครับ
ช่องดูไม่ได้ตอบ
อ้ำ อ้าม ฝากช่อง TikTok นะ
อ่า อ่า ของงั้นขอว่าคุณเบียร์หน่อยละกันก่อนเราจะไปเล่าเรื่องสยองขวัญกัน
ชื่อเวียครับ
ก็ช่องนะครับมาจากช่องไหนครับ
ชื่อเวียที่ไม่ใช่เวียครับ
อ๋อ อ่า แล้วคุณแบงค์ครับ มาจากช่องไหน
ไม่มีครับ
โอ้โห
ปลาจินเจียวครับ
<laughs> อ่า มาจากช่องปลาจินเจียวเนาะไปตามกันได้ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเข้าสู่รายการกันเลยดีกว่านะครับ ครับ ก็ถ้าให้พูดถึงเรื่องสยองขวัญเนี่ย เดี๋ยวเราก็ เพื่อนๆผมเนี่ย มันก็เคยเจอมาเยอะเนาะ
โอ้โหพูดเรื่องสยองขวัญนี่นึกถึงห้องน้ำไหมคะ
โอ้เห็นไหม อ่ะทำไมครับ <laughs> จะว่ากันไปนะครับ อืม ใครมาสตาร์ทรถไปเยี่ย อ่ะนะถ้าพูดถึงเรื่องสยองขวัญเนี่ย พวกคุณน่าจะเคยเจอมาบ้าง
แน่นอน
อ่ะ งั้นเดี๋ยวผม จะเป็นรับบทผู้ที่เอ้ยทุกพิธีกรให้แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยว แล้วเดี๋ยวแบบให้พวกคุณเล่ากันดีกว่าครับเพราะว่าประสบการณ์ในตัวผมเนี่ยมันค่อนข้างน้อยครับ อ่ะ เดี๋ยวให้เริ่มจากใครดีครับ
เริ่มจากนลินทร์จีนหม้อครับ
อืมนารินตีหม้อ อืม
เป็นเพื่อนกูด้วย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอให้พี่ๆทุกคนเล่าประสบการณ์หลอนในโรงเรียนของตัวเอง
เนาะ
โอ้ในโรงเรียนซะด้วย
ด้วย
ไม่เคยเจอ
เหตุการณ์มันคุ้นมากเลยอะ
ผมไม่เคยเจอ
ครับ แฟนแม่งซอสหอยนางรับน่าจะมา อ่ะ เดี๋ยว เอางี้คือเราไม่เอาเรียงคนดีกว่าเพราะว่า ถ้าในโรงเรียนเนี่ย เราอาจจะเจอกันน้อยเนาะ งั้นเดี๋ยวเราจะถามเป็นแบบ คนที่แบบ เคยเจอจริงๆเลยดีกว่า อย่างพี่อ้ำดีกว่า นะครับ เรื่องราวของพี่อ้ำเป็นยังไงครับ
นั้นนะครับ
โอ้ยพี่แจ็ค
ผมย่างเข้ามาครับ
อ๋อย่างเข้ามา
สักประมาณตีห้าครับของโรงเรียน
อืม
ผมเจอครับ
เจอแล้ว
ผมเจอยามเป็นคนแรก
อืม
อ๋อ อืมอืมอืมอ๋อค่ะ
แล้วผมเดินเข้ามาในโดมครับ
โอ้ย
ผมได้ยินเสียงครับ
เสียงอะไรครับ
เสียงอะไร
ลมเบา
อ๋อเฮ้ย
อุ้ยขนลุกเลยอ่ะ
แค่แค่แค่นี้ก็ขนลุกแล้วครับ
โอ้
อื
ๆมัน
ม
มันหนาวเยียบนะครับ
โอ้โห
เย็นเลยเยียบ
อืมสรุปหนาวหรือเย็นเยี่ยๆครับ
ขนลุกจริง
ผมเงยหน้าขึ้นไปครับ
อ่า
เจอเลย
เจออะไรครับ
มันก็พูดยากครับ
อืม
มันสูงสูง
อ่า
มันจะมีแบบ แบบไฟวิบวิบวิบวับนะครับดวงเดียวครับ อืม
น่ากลัวนะเนี่ยโอ้โหขนขนลุกสู้เลย
คนเหมือนเสาไฟฟ้าเสาสัญญาณ
โอ้ หิ่งห้อยครับ
แรงสูงจริงเนี่ย โอ้
อันนี้น้ำจิ้มครับน้ำจิ้ม
อ่าน้ำจิ้ม
อืม ผมเจออันนี้ครับเดินเข้าไปในโรงอาหารครับ
อ่า โอ้
ผมได้ยินเสียงตึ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 งครับ
โอ้เป็นเสียงโน้ตเพลงนะครับ
ใช่ครับ
อืม
อืม ป้าแม่บ้านเปิดเพลงครับ
อืม
อุ้ยขนลุกขนลุก
โอ้แค่แค่ได้ยินก็ขนลุกแล้ว
อันนี้ครับเข้าเนื้อเลยครับ
เข้าเนื้อ
ครู มันมีครูศิษย์เก่าครับได้บอกไว้ครับ สักประมาณตีสอง
อืม
ตึกเจ็ดครับเวลาอยู่กลางสนามบอลในโรงเรียนนะครับ มันจะเห็นครับ
อืม เห็นอะไรครับ
เห็นเงาคนอยู่ด้านบนครับ
อุ้ยเป็นเงาเลย
แรกเลย
อุ้ยเอาเป็นเรื่องอะไรพี่ อ่าแล้วเราทำยังไง
แล้วพอพอแบบ ครูเดินเข้าไปครับ มันไม่มีครับ
อุ้ย
อุ้ย
แป๊บนึง ไอ้เกมหมาป่าใครเนี่ย
แต่ผมจะเล่าจากประสบการณ์จริงผมนะครับ
อืมอ่า ในที่สุดก็เข้าแล้วครับ
วันนั้นครับผมมาถ่ายหนังที่โรงเรียนครับ
อืม
มันมีไอ้โบมไหนไม่รู้ครับนัดเก้าโมงครับมันถ่ายหกโมงหนึ่งทุ่มครับ
โอ้โห
โบมนี่ใครครับ
อันนี้มีส่วนตัวหรือเปล่า
แล้ว
โอ้
ถ่ายตรงตึกเจ็ดครับ
โอ้ย
ห้องนาฏศิลป์
อุ้ยมาแล้ว
มาแล้วเข้าเจียห้อง
นี่เลยครับตึกเจ็ดนาฏศิลป์นะ
ถ่ายถ่ายไปมาไปมาครับ ตกเวลาสองทุ่มครับ
อืม
เราก็เริ่มไปถ่ายที่อื่นกันครับ
อืมอืม
แต่มันมีอยู่คนหนึ่งครับเดินมาแล้ว แบบก่อนจะลงไปนี่ผมปิดไฟหมดเลยนะ กลับมาปุ๊บไฟยังเปิดครับ
อืม อุ้ย
แล้วมันมีไอ้คนหนึ่งครับมันไอ้คนที่เห็นนะครับ มันวิ่งไปบอกเพื่อนๆครับกลับมาดูอีกทีไฟปิดครับ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ส่วนห้องนั้นมันก็ล็อกนะครับมันก็เข้าไปไม่ได้นะผมถ่ายช่องนึงครับ
แต่ห้องนั้นนี่คือเปิดปิดคนเดียว
เปิดไฟปิดไฟเองครับ
แล้วเขามีมารยาทมากเลยนะ
หลอนจริงครับหลอนจริง
อืม แค่ผม
หมดละหมดละ
แค่ผมได้ยินผมก็นึกถึงเรื่องราวของหนุ่มเสื้อหมีภูแล้วครับ อืม
คือ
ในเรื่องมันเป็นยังไงคะเรื่องมันเป็นยังไง
โอ้คือเรื่องมัน ท้ายผม ท้ายผมคิดเนี่ยเรื่องของพี่อ้ำนี่ค่อนข้างที่จะ โอ้ น่ากลัวนะครับเนี่ยกับห้องที่ล็อกแต่ก็ไม่ได้ล็อกเนาะ สรุปมันล็อกหรือไม่ล็อกอะ
ไม่รู้ครับไม่กล้าขึ้นครับ
โอ้ยแต่ว่าไฟเนี่ยเปิดปิดคนเดียวได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เขาเป็นเซเว่นหรือเปล่ามีระบบแบบโซลาร์เซลล์อะไรเงี้ย
ไม่ใช่ครับ ไฟเสียหรือเปล่า ผมไม่รู้
ไฟเสียอะไรมันไม่กระพริบเลยนะ
สงสัยผีเปิดเพลงครับแดน
แต่โค้ดนี่อ่านว่า
อื
หากเธอรักรักแล้วก็ยิงเธอ
ม
น่าจะฟังพีจีนะเพื่อ
อ่า
รู้แล้ว
อ่ะเดี๋ยวคือ เรื่องราวของฝั่งคุณเนี่ยก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าฝั่งพวกผมเนี่ยก็มีคนเล่าเหมือนกัน
ใช่
แต่ว่าฝั่งพวกผมเนี่ย คนเล่าเนี่ยโอ้ ไปกับพวกคุณด้วย แถมยังเป็นคนเจอด้วย
ผมเสื้อหมีภูก็ครับ
คือคนคนนั้นเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะวันที่เขาเกิดเรื่องเนี่ยใส่ชุดลายหมีภูเป็นเสื้อฮู้ดสีดำ แต่ผมสั้นๆหน่อย แต่ผมก็ไม่ได้เจาะจงถึงใครนะแต่เดี๋ยวผมจะบอกว่าเป็นใคร เขาน่าจะชื่อมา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 สักอย่างนี่แหละ
มาเยอะครับ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเรียนเชิญมาตินเล่าเรื่องกันหน่อยดีกว่า ประสบการณ์จากพี่แจ็คโดยตรงนะคนนี้
เหตุมันเกิดตอนไหนวะ จะเล่าหรือไม่เล่า
โอ้ยช่องช่องผมเฮียช่องผม
อ่าเปลี่ยนคนเล่า อ่ะ
น่าจะ
การเจอผีของคุณเบียร์ครับ
เอางี้ผมว่าในโรงเรียนเนี่ยมันน่าจะแคบไปเนาะเพราะว่าแบบบางคนเนี่ยแบบโรงเรียนเขาอาจจะใส่แบบตะกรุดห้อยเพ่ อืมเราก็ไม่รู้ไงเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะมาถามถึงพ่อหนุ่มสร้อยคอตะกรุดของเราดีกว่า
ครูครับหลวงพ่อ
หลวงพ่อแล้วเนี่ย
ผมก็ เป็นพระครับ บนหัวแล้วไม่หลวงพ่อแล้ว
หัวหลวงพ่อครับ
หัวนม
ผมนึกว่านี่ไง หลวงปู่คิงวัดคิงกระเบลอ่ะ ผมก็ลองอ่ะเดี๋ยวเรามาถามถึงคุณเบียร์บ้างดีกว่า ไม่ต้องเอาในโรงเรียนแล้วผมว่ามันคับแคบไปเนาะ
บ้านเลย
สักเมียแรงครับประมาณ
อืมเนี่ยแรงเอาเลยบอกเฮ้ย
ห้าโมงเกิด
อืม มันก็ไม่แรงนะ
มันก็เมียแรงอยู่ห้าโมงเกิด
อืมอ่ะแต่เนี่ยแรงอยู่เนาะ
คือผมไปซื้อกับข้าวครับ
อ่า
ไปกาด
อ่าไปกาเนาะ
แต่บ้านผมไปกาด
ไปกาให้ใครอะ
ซื้อข้าวคนเดียวหมูปิ้งเนาะ
โอ้โห
ซื้อข้าว
เฮ้ยพ่อจ้องกู อ่ะเดี๋ยวเราต่อเลยนะครับเมื่อกี้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะเพื่อนผมมันไปดึงเก้าไม้เล่นนะ อ่ะ
หนึ่งกับไม้
ก็ตอนไปซื้อหมูปิ้งเสร็จ
อ่า
กลับบ้านผมเนี่ยเป็นทางป่าครับ
โอ้ยมันป่าเนาะ
ช่วงเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่มีหลอดไฟหรอก ตามป่าคือแบบต้องมีแค่ไฟรถเนาะ
อ่า
ถึงหกโมงไหมมั้งมันก็เริ่มมืดละผมก็เริ่มขนลุกละ
อืม
ผมก็เสียวสันหลังไงก็ขนลุกหมดเลย
นี่ขนลุกด้วย
ปวดขี้
อาจจะใช่ครับ <laughs> ก็มีสิทธิ์
อ่าก็เป็นไปได้เนาะ
ลืมไปตอนเช้าครับไปดู ผมกินนมกล่องไง
อ๋อนมกล่อง
ใช่ผมชิมไปรู้สึกบูดๆมั้ง เปรี้ยวๆผมก็ไม่ได้รู้
มันเป็นโยเกิร์ตแบบดัชมิลหรือเปล่า
ซึ่งผมไปดู ใช่ครับเป็นดัชมิลครับ
ดัชมิลมันก็เปรี้ยวไง
คือดัชมิลไม่พอหมดอายุครับ
โอ้โห
ลืมดู ซึ่งมาตอนเย็นเนี่ยรู้สึกว่าถ้าผมตดออก
แมทแน่นอนเลย
คือมันไม่ match พี่มันมันเป็นน้ำแน่เลย คาดเดาผมอั้นไว้ละคือผมขนลุกเลยพี่
มันไหล โอ้
ขับรถไปขนลุกไป
อืม
ผมว่าไม่ใช่ผีพี่ คนที่
ไอ้เหี้ยเฮ้ย เรื่องสยองขวัญจริง
สยองสุด
ก็มีแค่นี้นะพี่
อ่าโอเค
ๆนี่สยอง
อ่ะ เอาใจกันใหญ่ อ่ะเดี๋ยวเรา เอาแบบคนในรายการเราบ้างดีกว่าเมื่อกี้เนี่ยพ่อหนุ่มเสื้อหมีภูของเราเนี่ยไม่ได้เลยเลยนะเอาก็
รถโคจร
เอาเป็นคนที่ ผมมั่นใจว่ามีเรื่องเล่าดีกว่าเป็นแบบผู้หญิง แบบ ค่อนข้างตัวใหญ่หน่อย ค่อนข้างสูงนะหุ่นค่อนข้างนางแบบเลยคนเนี้ย
อุ้ยนึกว่าข้าวต้ม ข้าวต้มมัด
แต่น่าแต่น่าจะนาง นางแบบของแมคโดนัลล์มั้ง แล้วก็ว่ากันไป
อันนี้รายการติดบูลลี่นะคะน้อง
ไม่ได้ติวรี่ครับ
อ๋อโอเค
ไม่ใช่ครับบันได
เอาแมคโดนัลล์ไม่สวยตรงไหนเอาเอาอันนี้คุณว่าแบรนด์เขานะเนี่ย
เออเออเออ ไม่ไม่
เอาคุณว่าแบรนด์เขานะนี่ อ่ะนะครับเดี๋ยวเราก็จะให้ หญิงสาวผู้อยู่หอของเราเนี่ยนางแบบของเราเนี่ยเป็นคนเล่านะครับมาตินเล่าดิไม่ใช่อ่ะหลิน
คุณเฟิร์สนี่คุณเฟิร์ส
อันนี้ อะไรออฟเฟิร์สโอเค เรื่องนี้เกิดตั้งแต่ หกปีที่แล้วค่ะ
โอ้โห
คนลุกอ่ะ
ย้อนกลับไปนี่สิบสองเองนะเนี่ย
กำลังสูงสูงเลย
เฮ้ย คือ
กำลังโตเลยแหละ
เสียงลงแล้วเนี่ยทำไมนี่ ขอไอก่อนได้ก่อน
บอกแล้วอย่าอมบวบเยอะ
เออ อ้อมอ้อมออกไปไปไป เร็วตั้งใจฟัง
ตั้งใจฟังอยู
คือเรื่อ่งนี้มันเกิดตั้งแต่หกปีที่แล้วค่ะหนูอ่ะไปเออเข้าค่ายลูกเสือยุวะค่ะ
อุ้ย โอ้ ที่ไหนครับที่ไหน
เออที่อะไรวะ <laughs> อำเภอไหนไม่รู้ แต่มันเป็นชื่อค่ายเอ่อตชดค่ะ
อ๋อ อ๋อเป็นชื่อค่ายเนาะ
อุ้ย อำเภอปาจีครับ
เอออำเภอปาจีค่ะถูกต้อง
ใครเป็นคนคิดอำเภอปาจี
คือ หนูก็ไปเข้าค่ายปกติค่ะหนูไปนอนสองคืนสามวันค่ะ คืนแรก
อืม
คือ คืนแรกไม่มีอะไรค่ะคืนแรกไปเดินทางไกลก็ปกติก็เออมีเสียงกุ๊กกิ๊กข้างข้างทางบ้างอย่างงู้นอย่างนี้
อืมก็
จริงๆไม่ใช่อะไรนะคะ เออเขาเรียกว่าใครนะ
อ๋อนึกว่า
ครูฝึกค่ะเขาทำ
อ๋อ
แล้วอย่างนี้คืนที่สองค่ะ
มันก็อืม
อ่าเขาบอกอย่างว่า
คืนที่สองวันแบบเข้าฐาน
ไม่ใช่ค่ะคืนที่สองจะเป็น เอ่อเดินรอบกองไฟค่ะอืม
แม่งกูนึกว่าจะลำตอนนี้มาดิบอมบอม
คืนที่สองเป็นเดินรอบกองไฟค่ะก็ทำกิจกรรมปกตินะคะแล้วทีนี้ก็ไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็เข้านอนนะคะ
อื ม
และจังหวะตอนนอนนั้น
มาแล้วครับ
ทุกคนหนูเล่าต่อไม่ได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวต้องใจฟังก่อนมีคิดแบบนี้แหละ คือ
คุณไปจ้องมองเขาอะไรขนาดนั้นน่ะ
หนูอะ เข้าไปนอนแล้วนะคะคือตอนนั้นอะหลับกันแล้วหนูจะมีเพื่อนหนึ่งคนนอนข้างๆด้วยเป็นผู้หญิงนะคะ
อืม อ่า
หนูก็ไม่ได้อะไรก็ว่านอนกับผู้หญิงนอนด้วยกันสองคนอยู่ในนั้นน่ะ
อืม อืม
แล้วทีนี้ เหมือนแบบมีคนมาปลุกหนูค่ะเพราะว่าเหมือนมันเป็นตอนเช้าแล้วเพื่อนของผู้หญิงอ่ะมันก็เรียกว่าเออเนี่ย เช้าแล้วนะรีบตื่นไปไปล้างหน้าแปรงฟัน
โอ
หยุดพูดแบ้บนี้นะคะ
ย
พูดดังมากแบบเป็นเสียงเพื่อนหนูเลย แล้วทีนี้หนูตื่นมามันไม่มีไฟค่ะมันยังมืดอยู่เพราะว่าปกติถ้าตอนเช้าเขาจะเปิดไฟให้นะคะแล้วทีนี้มันมืดอยู่ใช่ไหมหนูก็ตกใจว่าใครเรียกให้หนูออกไปเพราะเขาเรียกแบบเออออกมาได้แล้วไปตื่นได้แล้วอย่างงู้นอย่างนี้แล้วทีนี้หนูหันไปดูข้างๆค่ะ
อืม อืม อืม
ข้างๆยังมีเพื่อนหนูนอนอยู่นะคะแต่ไม่รู้ใช่เพื่อนหนูไหมเพราะว่ามันผมมันเหมือนเป็นผู้ชาย
โอ้ยตอนนี้ผมขนลุกสู้เลยครับ
ทุกคนแล้วเราก็ รีบนอนหลับนะคะตื่นมาก็เป็นปกติค่ะไม่มีใครรู้อะไรเลยไม่มีใครได้ยินเสียงอะไรเลยค่ะ
อยากไปปิก้า โอ้
แต่ตอนนั้นหนูก็ไม่พูดเลย
อืม
ใช่ค่ะจบแล้วค่ะ
โดนผีข่มขืน
น่า <laughs>
ก่อนมันน่ากลัวนะ
ผีไม่เอาโหด โอ้แต่ถ้าถามว่าน่ากลัวไหมก็น่ากลัวนะครับ แต่แบบ เราก็รู้กันอยู่เนาะเขาค่ายมันก็ไม่ใช่บ้านเราอะเนาะ
จะโดนเช็คตลอด
อืม ก็บอกแล้วให้เอาหลวงปู่คิงวัดชิงกาเบลไว้ด้วยไม่เชื่อกันไง
พี่โทษนะคะพีดีฝากบอกค่ะอย่าเพิ่งให้พี่มาตินหลับนะคะพี่มาตินไม่ไหวแล้วค่ะ
ตาแดงแล้วเหรอ
อย่าเพิ่งหลับนะคะ
เอาตาบาปสักข้างไหมครับ
ได้ครับได้เดี๋ยวผมเชียร์ให้ แต่ว่าผมว่าการที่จะทำให้มาร์ตินตื่นเนี่ยเดี๋ยวผมต้องอัญเชิญอีกคนหนึ่งมาก่อน เป็นอีกจากช่องรายการหนึ่งเหมือนกัน นะครับเดี๋ยวเราจะใช้วิชาคาถาอัญเชิญกันเลยดีกว่า มา ขอเรียนตัว นะครับเราได้ทำการอัญเชิญมานะครับ หลวงปู่เซ วัดปาจีนะครับเราก็น่าจะไปจากอันนั้นเนี่ยแหละแต่แม่งเล่าไอเนี่ยปาจีเหมือนกัน
โอ้ยมาจากที่เดียวกันเหรอคะ
น่าจะ เป็นศิษย์วัดเดียวกัน นี่อันนี้น่าจะเป็นลูกวัดเขาหัว ทรงรอดองนะไม่รู้นะเหมือนไก่นิดนึง
<laughs> ไก่
เพื่อนผมเอง ส่วนนี้ก็เป็นหลวงปู่เนาะ เราก็ต้องเล่า
อันนี้เหมือนไก่
โอ้โห
คุณพ่อปูไก่นะคะ
แต่แบบเออเขาอาจจะถามว่าแบบเอาสองคนนี้มาทำไมไม่พูดเลยเลยเนี่ยเดี๋ยวคือถ้าเขาพูดเนี่ยเดี๋ยวเราจะหนาวนะครับ อ่ะ ไหนพวกคุณลองพูดดิ
เพราะว่ามันอมน้ำแข็งไว้นะครับ
อ่ะไหนพวกคุณลองพูด
เขาเหมือนอะ
อ่ะเปลี่ยนคนครับเปลี่ยนคน
ก็ถือซะว่าอันนี้เป็นพอประกอบฉากไว้ก็ได้ครับ
หลวงปู่เซมีเรื่องเล่าไหมคะ
โอ้หลวงปู่เซมีเรื่องเล่าไหมครับ
ระดับขึ้นชื่อว่าหลวงปู่
ไม่มีครับ
โอ้หลวง
อันนี้ของขลังครับไม่มีวันเจอ
หลวงหลวงปู่เซบอกวันวันนั่งขัดสมาธิอย่างเดียวไม่เอาอะไรแล้วชีวิต งั้นก็ไหนๆก็ เวลาตอนนี้ก็น่าจะค่อนข้างนานเนาะสำหรับคลิปเรา เอาไหม เออ แล้วก็ถ้ามันนานเนี่ยเราว่าต้องมีเรื่องปิดกันซะหน่อย อาจจะหาสาระได้สาหร่ายไปบ้าง หรือหาสาหร่ายได้สาระ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ไคลแม็กซ์ นี่ขอเชิญครับ น้องอ้ำตะตุ่มตวงครับมาเล่าในตรง นี้
โชว์ของขลัง
ผมว่า เรื่องผีมันไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ
อ่า
แต่มันจะหนาวอีกแบบนะครับ
อืม
ไหนๆมันก็ใกล้บล็อกคอร์สแล้วนะครับผมจะเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับ
แอร์มันหนาวเดี๋ยวผมเปิดให้
บล็อกคอร์สนะครับ ผ่านไปให้น้องๆเขาได้รับรู้นะครับ
อ๋อ อันนี้ผมอยู่ในเหตุการณ์ผมอยู่ในเหตุการณ์
ว่ามัน ว่ามันหนาวเหนียงแค่ไหนครับ
<laughs> อันนี้ผมอยู่ในเหตุการณ์นี้
นี่นะครับช่วงบล็อกคอร์สครับ เรา
เดี๋ยวเข้าไปในป่า
รุ่นพี่นะครับได้ไปน้ำตกขุนกระห้อนนะครับ
อ๋ออุ้ยอุ้ย
รุ่นพี่นะครับได้ไปน้ำตกกระห้อนนะครับ
อ่า เป็น
น้องๆก็คงจะรู้จักดีนะครับคนเชียงราย
เป็นพิกัดลับเนาะ
กัดลับ
แบบ
พิกัดลับเจียงไฮ้นะครับ
แบบว่า ตั้งแบบเอาของไปทุกอย่างนะครับ
ตัวเหี้ย อืม
เริ่มเดินตั้งแต่ต้นทางครับไปสู่ปลายทางครับยกของไปเองครับครูไม่ช่วย
โอ้ อุ้ย
อะไรเลย
อ
เอ้าครูไม่ช่วยด้วย
ื ม อันนี้เชื่อนะครับอันนี้ผมอยู่ในเหตุการณ์
เดินขึ้นไปครับ ตอนแรกๆครับสนุกครับเฮฮาสักประมาณครึ่งทางครับน้ำตาปริ่ม
อ่า
ไปถึงด้านบนครับเริ่มเดินตั้งแต่ หกโมงหรือตีห้าเนี่ยนะครับไปถึงด้านบนสุดครับ
อ่า อืม
สี่โมงครับ
โอ้โห
โอ้โหแรงมาก
เอาของไปอะไรเสร็จใช่ไหมครับ อ่า
ยังไม่ตันได้ดังไฟเลยครับผมจำได้เนี่ย
ไปถึงเสร็จ เริ่ม ตั้งเต็นท์หรือทำกองไฟครับกองไฟสำหรับทำอาหารครับเต็นท์นี่ไม่ใช่เต็นท์สำเร็จรูปนะครับ
อืม
ไม้ไผ่สองอันครับ หรือเรียกแรกเรียกง่ายๆครับไม้บงครับสองอัน อันยาวๆครับ เรามาสร้างกันเองครับถ้าใครไม่เอาผ้าใบมาหรือสร้างไม่เป็นครับนอนหนาวครับ อันเนี้ยหนาวจริงครับ
อืม อืมปอดบวมได้อ่ะ
แล้วเป็นหน้าหนาวครับ อุ้ยแต่ดีครับกลุ่มผมมีประสบการณ์อีกกลุ่มนี่ล้มไปสามรอบครับเต็นท์เขา
มันเป็นกลุ่ม
ดังไฟนี่ด้านบนเนี่ยอากาศก็ชื้นครับแต่ครูรู้ไหมทำอะไร มันให้ไปหาฟืนในป่าครับ โอ้ยเต็มกราฟครับ
แต่ว่าแบบเท่าที่ผมจำได้อะตอนให้จุดเนี่ยคือมันคือมันให้มันไม่ให้ใช้ไฟแช็กอะมันจะให้ใช้อะไรไม่รู้อะมาเหลาจนติดอะแต่สรุปแม่งก็แอบใช้ไฟแช็กกันอยู่ดีอะ
มา ใช่ครับปรับมากเลยครับ แต่พอทำอะไรเสร็จทำอาหารอะไรเสร็จครับถึงคราวครับไปเดินเข้าฐานต่อครับ
อ่า
อุ๊ยแต่
แต่แต่ไม่ใช่ฐานตอนเช้าเพราะว่าฐานตอนเช้าเป็นอีกวันหนึ่ง
อุ้ยเข้าฐานสักประมาณกี่โมงนะครับ
สามทุ่มเมื่อสามทุ่ม
สามทุ่มครับ ขึ้นไปอีกครับแบบมีไฟฉายนี่ครูให้ปิดครับมันไม่รู้คิดอะไรอยู่ครับมืดก็มืดครับ ทุกคนลองทำตามนะครับหลับตาแล้วเอามือปิดแบบนี้ครับ มีแบบนี้เลยครับ แล้วทางมันแค่โต๊ะเนี่ยครับนี่ครับทาง มันให้ผมเดินแบบปิดไฟครับถ้ามันก้าวผิดนิดนึงนี่เป็นขนุนตกดอยนะ อุ้ย
โอ้ย
แล้วไม่รู้มันนึกขึ้นอะไรนะครับ สักประมาณแบบผ่านไปถึงสักประมาณครึ่งทางครับมันจะมีฐานชื่อว่ากุมเมระเฮครับ โอ้โหมันให้คานลงน้ำแบบตอนเที่ยงคืน
อืม
อุ้ยหน้าหนาวมองมาขนาดเป็นหน้าร้อนแม่งยังหนาวครับ คานเสร็จครับแล้วชุดอะไรชุดพละอุ้ยหนักอึ้ง แล้วมันแบบ ผมลงไปใช่ไหมครับ พอไปถึงฐานที่มั่นเสร็จนะครับ ผมไม่อาบน้ำมาเปลี่ยนชุดนอนเลยครับ มีรอบกองไฟผมไม่เข้าครับผมเหลี่ยมครับนอนหลับอย่างเดียวครับ
ตอนครูตรวจเต็นท์เนี่ยคือบอกไปเข้าห้องน้ำไปเข้าห้องน้ำเอาของที่เต็นท์
อุ้ย แล้วพอตื่นเช้ามาครับโอ้ย รองเท้าเปียก เปียกทุกอย่างที่อยู่นอกเต็นท์นะครับ
อืมเพราะว่า
อ่าเริ่มทำอาหารเช้านะครับ
อืม
อาหารเช้าอะไรเสร็จเข้าฐานต่อ
อืม
อุ้ย แล้วเดินลงไปอีกนะครับ ขาผมมีแข็งโป๊กแตะไหลนี่ร้องไห้อ่ะ ไปปุ๊บใช่ไหมครับมันจะมีหนึ่งฐานแบบที่มันมีขึ้นไปบนดอยไปเอาธงครับ โอ้ยขึ้นไปเอาธงครับแล้วมันมีไอ้ไอ้มงไอ้หมุนเอออะไรไม่รู้ครับมันติดตลกครับขึ้นไปครับมันจะสไลด์ลงมาไม้มันปักนี้ครับเกือบตายครับ อืม เขาไม่เรียกว่าฉลาดนะครับเขาเรียกว่าฉลาดน้อยครับ
อ๋อ <laughs>
ตอนเช้าไปงมหาลูกแก้วครับน้ำลึกประมาณนี้ครับลูกแก้วใสๆครับ โยนลงไปปุ๊บโอ้ยมันคิดได้ยังไงอ่ะ หาก็ไม่เจอครับหนาวก็หนาวครับ โอ้ยเต็มครับ ไม่ใช่เต็มครับแบบเต็มไหม พอลงไปสุดใช่ไหมครับเดินขึ้นมาอีกก็โอ้ย จะตายครับ ก็ประมาณนี้นะครับ
แต่ อ๋อเดี๋ยวแต่ถ้ามันมีเรื่องเข้าคอนเซ็ปต์เนี่ยไอตอนเข้าค่ายเนี่ยเราก็มีเหมือนกัน <coughs> เดี๋ยวผมเป็นคนเล่าดีกว่าถ้าเรื่องเนี้ยถ้าสมมติว่าพูดถึงเรื่องผีเอ้ยเมื่อกี้ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์สอนใจนะก็ถ้ามันมีเข้าค่ายแบบนั้นลาเถอะน้องเอ้ย ตอนพี่ลามันให้พี่รอตัวมันให้พี่หมอผอตัวเดียวมันให้พี่ไปนั่งเก็บขยะน้องเอ้ยลาเถอะ ทีนี้เนี่ยอ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าถึงเรื่องผีเข้าสู่คอนเซปต์รายการเราดีกว่า คือตอนนั้นเนี่ยอ่ะก็คือตอนฐานเนี่ยอ้ำเลยก็คือฐานเอ ชื่ออะไรนะเพื่อนที่มุดน้ำอ่ะฐานใครนะ
ถามครูมาได้เฮกครับ
อ่านั่นแหละทีเนี้ยพอผมก็ไป ไปฐาน ไปฐานครู อ่า ครูคนหนึ่งแล้วกันอ่ะผมก็ จำชื่อแกไม่ได้เนาะเพราะว่าก็ไม่ได้ค่อยได้เรียนแก ทีนี้เนี่ยแกเนี่ยให้สวดมนต์ให้สวดมนต์ในป่าเพื่อขอขมาเรื่องที่เสียงดัง อืม เรื่องที่แบบเสียงดังหรือทำอะไรที่แบบรบกวนอะไรเงี้ยเพราะแบบก่อนหน้านี้ก็อย่างที่อ้ำบอกครับเราแบบปิดไฟเดินผ่าน เดินผ่านโขดหินบ้างเหยียบหินบ้างเหยียบผาบ้าง อะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้หรอกครับเราไปเหยียบอะไรของเจ้าถิ่นตายไว้หรือเปล่า
เตะทิ้งแม่งเลยครับ
<laughs> อ่ะเราเนี่ยก็เลยได้สวดมนต์กันใช่ไหม ทีนี้เนี่ยถ้าบทสวดเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย เริ่มต้นมาเนี่ย น่าจะไม่ใช่ภาษาไทยนะครับ น่าจะเป็นภาษาคล้ายๆเหมือนบาลีเนาะผมก็ไม่รู้ว่าแกไปเอามาจากไหนแกน่าจะ พูดคำได้ว่าหนาวไหม ตอนนั้นเนี่ยผมก็อ่ะแกก็บอกให้พวกผมพูดตามพวกผมก็พูดตามผมก็หนาวไหมหนาวไหม ทีนี้เนี่ย แกก็บอกว่าไม่ใช่แกถามว่าหนาวไหมอะไรอย่างนี้ อืมอันนี้นี่ไอ้อ้ำก็รู้
ใช่ครับ
ถามนี้นี่ แต่ทีนี้เนี่ยแกก็ให้ท่องไอ้อะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าคราวนี้น่าจะเปลี่ยนภาษาแหละ น่าจะเป็นภาษาของเวียดนาม เพราะว่าผมก็จับใจความไม่ได้ละมันเป็นดึงเดาเบาเหยียอะไรสักอย่างนี้แหละ
เดี๋ยวเบาเยียครับโอ้โหมันบอกไม่เล่นครับ ไม่เล่นนะครับเดี๋ยวผมเนี่ย
เออเดี๋ยวโดนเจ้าป่าตามมันดึงเดาเบาเหยียดึงเดาเบาเหยียนั่นนะกลางป่าน่ะ
แต่เขาว่ากันว่าคุณพูดได้หลายภาษาไม่ใช่เหรอ
อ่ะ
คุณอะ
แต่ว่าถ้าแบบถามว่าแบบเออผมรู้ได้ไงว่าภาษาเวียดนามเพราะเพื่อนผมพูดได้นะ อ่ะไหนเพื่อนโชว์เวียดนาม
จริงจริงมันจริงมันจริง
อ่ะต่อไปเพื่อนผมพูดได้อีกภาษาภาษาจีนเพื่อน
ชิโร่ ชิโร่จิมจ้า
สามารถ
อ่ะไม่พอเพื่อนผมมีภาษาที่สามอีกญี่ปุ่นไหมเพื่อน
อีก
ใจเย็นน้องใจเย็นน้อง
ใจเย็นเนาะชอบพี่จะเหลืองเนาะเงย
มีคนโดเนทมา ให้โครงไก่นะ
อืม
คนหนึ่งโครง
อุ้ย ถ้าโดนเนี่ยมาคนละหนึ่งโคไก่เนี่ย
บอกเลยแทะจนฟันเหยินน่ะ
นั่งกันอยู่ตรงกลางเนี่ยโอ้ยมับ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 มือนี่เปื้อนมับเลยอะเอาไปรูปกล้องไว้กล้องเป็นไรมัวจังเนี่ยเรียบร้อย นะก็สำหรับวันนี้ก็เอาเอาเป็นเรื่องราวแบบเรื่องราวแบบตลกขบขันแล้วกันเนาะมันก็ อย่าไปซีลงซีเรียสเลยมากชีวิตอะถ้ามันเจอผีแล้วก็แค่ เราก็แค่ดึงเดาเบาเหยียไปมันไม่ไม่รู้เรื่องอะไรหรอก
รู้จักหลวงหลวงพ่อโป้งเหรอครับ
<laughs> เบอร์สิบสองก็เพื่อน อืมไม่ได้เรียกเพื่อน ทีนี้เนี่ยก็คือผมอะ คือผมอะไม่กลัวหรอกเพราะผมเนี่ยนี่มีหลวงปู่เซ วัดปาจีอยู่ ไม่พอเนี่ยเพื่อนผมเนี่ยแต่ละคนเนี่ยมีของดีกันทั้งนั้น <laughs> อ่ะ อ่ะ อย่างคุณเบียร์เนี่ยมีอะไรบ้างครับ
มีมีมีอยู่ตัว
<laughs> แม่งไม่ได้เล่นเป็นตะกรุดเล่นเป็นตัว <laughs> บกลัว ผมมีหลวงปู่เซนี่นะผมไม่กลัวผีอ่ะนี่
ดูเหมือนดูเหมือนข้างหลังจะมีเรื่องเล่านะคะ
อ่า
อุ้ยมันจะจบรายการแล้วหนู
มันจะจบรายการอยู่แล้วมันจะมาเล่า
เป็นผีเป็นผีไม่เลือกเราอย่างนี้
เออมานั่งเป็นพอประกอบฉากให้คนเลย อ่ะ
ไม่ว่าอยากเล่าเรื่องตัวเองไงเรื่องเป็นผีแล้วเรื่องเล่าตัวเอง
นี่ครับของอันนี้มีของอะไรครับ
โอ้ย
มี
อุ้ยหลวงพ่อเตี้ยครับ
เออตามมันกลับบ้านด้วยนะคะผีน่ะ
เนี่ย
ส่วนคนนี้รู้ไหมผมรู้นะ
อืม
อันนี้ครับหลวงพ่อแมสเจครับ
นี่
อ๋อ
ไปเอามาจากไหนวะเนี่ย
อันนี้รู้ไหมอะไรครับ
อะไรครับ
ภูมิจาเนี่ยครับ หลวงหลวงพ่อภูมิจานะครับ
หนูมีจ้า
กูนึกว่ารู้วิจัก
อันนี้นะครับรู้ไหมอะไร
อะไร
บอกไหมครับ เห็นตรงฟันนะครับอันนี้ของขลังนะครับ รัวหอมเขี้ยวครับ
อ่ะและถึงตัวสุดท้ายแล้วตัวนี้นี่ secret เลยแหละตัวนี้นี่คน donate ให้นี่ประมูลกันหายควักนะของคนคนนี้ไหนโชว์ไปมีอะไรเป็นของดี
โอ้โหขอเข้าหน่อยขอเข้าหน่อย
หลวงพ่อเบิร์น
นี่
โอ้โห
หลวงพ่อเปิด
ผียังกลัว
หัวโดนเบลน
กลัวโดนมือ
บอกเลยอ่ะถ้าไม่แข็งจริงอ่ะผีจะล้มหมดเลย
อ่าก็เอาเป็นสีสันเนาะเป็นถ่ายคลิปเพราะว่าเราก็ฟังมาจะเป็นไบโพล่าแหละเออจากคนดูจากอะไรเงี้ยเป็นไบโพล่าแล้วก็ เดี๋ยวให้ทุกคนฝากว้ามาหน่อยดีกว่านะครับพี่เสครับช่องทางการติดต่อจากไหนได้บ้างครับหลวงปู่เสวัดปาจี
ไอจีนะครับ
อืมเดี๋ยวให้ตัดต่อขึ้นให้เนาะแล้วก็เดี๋ยวผมให้ตัดต่อขึ้นไอจีทุกคนให้แล้วกันเนาะ
ไม่เอาไอจีครับผมช่อง
อ่า
TikTok ครับ
ผมก็ TikTok ครับ
อ่าส่วนอันนี้ก็ต้องไอจีเนาะมันไม่มีติดต่อเลย ครับก็สำหรับวันนี้นะครับพวกผมนะครับสาวห้ามล่าเบสซาวกับพวกเพื่อนๆก็ขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ